สวัสดีครับ ครัวคุณชิน อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านๆ วันนี้ผมมีวิธีทำต้มจืดหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมู มาฝากเพื่อนๆ ครับ ขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปครับ ตามด้วยซี่โครงหมู ระหว่างนี้เกิดฟองให้ช้อนฟองออกด้วยนะครับ คราบไขมันคราบเลือดหมูนะครับ ถ้าเราไม่ช้อนออกน้ำของเราจะไม่ใสไม่น่ากินนะครับ ทยอยช้อนออกให้หมดเลยนะครับ ทำวิธีนี้ต้มของเราจะมีความเข้มข้นนะครับ น้ำต้มจืดของเราจะได้ความเข้มข้นจากซี่โครงหมูด้วยนะครับ วิธีนี้ ทยอยช้อนออกไปเรื่อยๆ นะครับ น้ำซุปของเราก็จะมีความใสนะครับ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมด้วยนะครับ จากนั้นใส่รากผักชีลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมครับ อย่าลืมบุบด้วยนะครับ ตามด้วยพริกไทยเม็ดครับ ผมใช้เป็นพริกไทยดำนะครับ จากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ หรือใครมีซุปก้อนก็ได้นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่ยากครับเมนูนี้ จากนั้นตามด้วยหน่อไม้ครับ หน่อไม้ก็ต้มสักสองน้ำนะครับ ต้มล้างทำความสะอาดนะครับ ให้หายขมก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาใส่นะครับ หน่อไม้ของเราก็จะมีรสชาติที่หวานนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ง่ายมากๆ นะครับ แถมอร่อยอีกด้วย เพื่อนๆ คนไหนยังไม่เคยทำ ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถทำตามได้เลยนะครับ อร่อยแน่นอน
แต่ทำแบบมันน้ำจะไม่มีรสกระดูก
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักชีลงไปครับ หอมมากๆ เลยครับ น้ำต้มจืดก็ใสน่ารับประทานนะครับ หอมมากๆ ครับ เพื่อนๆ ดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อยากให้ผมทำเมนูอะไร สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม หิวเลยครับ ขออนุญาตไปตักข้าวก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ